สวัสดีครับพบกับbangsaenAI อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมาทดสอบกระแสกันว่ากระแสมันจะสามารถทำให้มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยหมุนได้ไหมนะฮะมอเตอร์ตัวนี้ติดใบพัดไว้นะครับจะได้เห็นชัดๆว่ามันมีการหมุน ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราจะต้องต่อวงจรนี้ให้ครบวงจรนะครับตอนนี้ผมต่อขั้วลบเข้ากับขั้วหนึ่งของมอเตอร์เนาะแล้วก็รอจ่ายไฟนะสีแดงก็คือไฟบวกนะที่เข้าไปนะครับเราสามารถสลับได้นะถ้าเราสลับทิศเนี่ยมันก็จะหมุนสลับด้านนะครับเดี๋ยวเราทดสอบก่อนแล้วกันนะว่ากระแสมันจะขึ้นไหมนะถ้าเกิดว่าเราต่อครบวงจรแล้วจ่าย5โวลต์ไปนะครับก็ เสียบเข้าไปนะหนีบเข้าไปมาแล้วกระแสมันก็จะขึ้นนะฮะ 0.03 แอมป์หรือประมาณ 30 มิลลิแอมป์นะเป็นกระแสที่ใช้ในการ ทำให้มอเตอร์ตัวนี้หมุนก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการหมุนเกิดขึ้นนะก็คือเปลี่ยนจากแรงที่เกิดจากไฟฟ้านะให้เกิดเป็นแรงทางกลนะอันนี้สมมุติว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วกันนะ มันก็จะกินกระแสถูกไหมมันทำให้ล้อหมุนได้นะครับตัวนี้เป็น DC motor นะครับส่วนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะใช้ induction motor นะที่เป็นมอเตอร์ต้องเป็นไฟกระแสสลับนะไม่ใช่กระแสตรงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายไฟกระแสตรงออกมานะแต่ว่าเราก็จะต้องมีตัวแปลงเป็นกระแสสลับซึ่งก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดที่มันซับซ้อนมากขึ้น ก็ไม่ได้ง่ายนะครับในการทำ อ่ะก็จะประมาณนี้เห็นภาพแล้วเนาะว่ากระแสไฟฟ้ามันมีประโยชน์ยังไงนะแล้วหัวใจสำคัญก็คือเราจะใช้มันกับ มอเตอร์นั่นเอง